ที่ภาคใต้นะมีวัดวัดหนึ่งนะ มีต้นไม้ใหญ่นะ สูง แต่ว่า ชอบทิ้งใบแล้วก็กิ่งหัก ลงบนหลังคาห้องน้ำที่อยู่ใกล้ๆ เจ้าอาวาสก็ต้องซ่อมอยู่บ่อยๆนะ ซ่อมห้องน้ำ ตอนหลังก็ คิดว่า แก้ปัญหางี้ดีกว่านะก็คือ โค่นต้นไม้ต้นนั้นลง จะได้ไม่ต้องซ่อมห้องน้ำบ่อยๆ เออมีพระหนุ่ม ในวัดเดียวกันเนี่ยท่านก็ท้วงนะว่าไม่ควรตัดต้นไม้ ต้นไม้สูงใหญ่นี่หายาก แต่เจ้าว่านะ ก็ยังยืนกรานว่าจะตัดต้นไม้ให้ได้ พระหนุ่มก็ทักท้วงหลวงพ่ออยู่หลายครั้งนะ ก็ไม่ได้ผล สุดท้ายเนี่ยมีคืนหนึ่งนะพระหนุ่มเนี่ยเอาแอบเอาค้อนปอนเนี่ย ไปทุบห้องน้ำ จนพังหมดเลย ปรากฏว่าพอไม่มีห้องน้ำ ปัญหาเรื่องซ่อมห้องน้ำก็หมดไป ต้นไม้จะทิ้งกิ่งทิ้งใบยังไงก็ไม่เป็นปัญหาแล้ว ก็เป็นว่าต้นไม้นี่รอดพ้นจากการถูกโค่น เจ้าว่านี่ก็ เจอแบบนี้ก็ไม่บ่นอะไรนะ แต่ว่าตัวพระหนุ่มนี่ หลังจากที่ ทุบห้องน้ำ จนพังหมด ท่านก็หนีเลยนะย้ายวัด เพราะว่า กลัวชาวบ้านนี่นะจะมา เล่นงานเรา ข้อหาว่าทำลายทรัพย์สินของวัด แต่ชาวบ้านก็ ไม่ได้บ่นอะไรนะหรือไม่ได้รู้สึกไม่พอใจอะไร พระหนุ่มรูปนี้ท่านบอกว่าเนี่ย ย้ายวัดนะก็ยังดีกว่าปล่อยให้ต้นไม้เนี่ย ถูกโค่นล้ม ท่านพูดดีท่านบอกว่าเนี่ยการ ถ้ารักษาต้นไม้ให้อยู่รอดได้โดยเฉพาะต้นไม้เก่าแก่เนี่ย ก็ถือว่าไม่เสียชาติเกิดแล้ว ถ้าว่าจะต้องย้ายวัดก็ไม่ใช่เรื่อง ลำบากอะไรเพราะว่า ไม่นานคงจะหาวัดใหม่ได้ ก็จะว่าป่านนี้ท่านคงจะกลับไปวัดเก่าแล้วล่ะนะเพราะว่าเจ้าอาวาสก็ ไม่ได้บ่นว่าอะไร ชาวบ้านก็ไม่ได้คิดอะไร แต่เรื่องนี้น่าสนใจนะ เวลามีปัญหาแบบนี้เนี่ยคือ ห้องน้ำเนี่ยต้องซ่อมบ่อยๆเพราะว่า ต้นไม้ใหญ่เนี่ยทิ้งใบทิ้งกิ่งหัก ลงมาที่หลังคาเนี่ย หลายคนก็นึกถึงว่าจะแก้ปัญหานี้ อย่างไร ส่วนใหญ่ก็แก้ปัญหาด้วยการโค่นต้นไม้เลย คือโค่นต้นไม้เพื่อรักษาห้องน้ำเอาไว้ ที่จริงต้นไม้นี่มีค่ากว่าห้องน้ำมากเลยนะ โดยเฉพาะต้นไม้ที่ สูงใหญ่นะ เพราะว่าเป็นประโยชน์ทั้งกับ คนแล้วก็สัตว์จำนวนมาก สัตว์ก็ได้พึ่งพาอาศัย ส่วนคนก็ได้อาศัยร่มเงา และความร่มรื่นเนี่ยมันก็ทำให้จิตใจ สดชื่น สงบเย็น แถมยัง ได้รับออกซิเจนนะจากต้นไม้ เกิดบรรยากาศที่เป็นรมณี รมณีนี่ก็เป็นคำสำคัญ ของพุทธศาสนานะ วัดในพุทธศาสนานี่ต้องมีความเป็นรมณีหรือเป็นถิ่นรมณี คือสงบร่มรื่นนะ ด้วยต้นไม้ ก็แปลกนะ หลายคนก็แก้ปัญหาด้วยการ ตัดต้นไม้ใหญ่เพื่อรักษาห้องน้ำเอาไว้ แต่พระหนุ่มรูปนี้เขาคิดว่าเนี่ย ต้องรักษาต้นไม้เอาไว้ส่วนส้วมนี่เอาไว้ทีหลัง มันต้นไม้นี่มันกว่าจะเติบโตสูงใหญ่นี่ใช้เวลา อาจจะเป็นร้อยปีหรือหลายสิบปีนะ แต่การก่อสร้างห้องน้ำนี่ไม่กี่วันเอง แต่เดี๋ยวนี้คนเราไปให้ความสำคัญกับพวกอิฐปูนมากนะ ต้นไม้จำนวนมากก็เลยหลีกทางให้ บางทีอยากจะหาที่จอดรถนะ ก็ตัดต้นไม้ แทนที่จะแก้ปัญหาด้วยการรักษาต้นไม้เอาไว้ส่วนรถนี่ไปจอดที่อื่น หรือบางแห่งนี่ก็ต้องการนะ ตั้งถนนปูน สะดวกก็ตัดต้นไม้นะ แต่จริงแล้วนี่ ต้นไม้เนี่ยนับวันนี่จะหายากนะ รักษาต้นไม้เอาไว้ดีกว่านะ พุทธศาสนามีพุทธภาษิตนั่นหนึ่งนะว่า พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตพึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรม ก็คือต้องรู้จักว่าอะไรเป็นหลักอะไรเป็นรองนะ เดี๋ยวนี้เรา ค่านิยมนะ ตัดต้นไม้เพื่อรักษาส้วมหรือรักษา วัตถุที่ทำด้วยอิฐด้วยปูนด้วยคอนกรีตเนี่ย จริงๆมันกลับหัวกลับหางนะ ก็ไม่ต่างจากคนที่ทุกวันนี้เนี่ยยอมสละชีวิตเพื่อรักษาหรือเพื่อเพิ่มพูนทรัพย์ ทำงานหนัก บางทียอมตายได้นะเพื่อรักษาทรัพย์ ทั้งที่ควรจะตรงข้ามนะต้องสละทรัพย์เพื่อรักษาชีวิต แต่เดี๋ยวนี้ ทำตรงข้ามนะ ทำงานหนักจนกระทั่งหัวใจวายตายหรือจนกระทั่งเป็นโรคร้าย เพื่ออะไรเพื่อเงิน บางทีก็ทิ้งลูกทิ้งครอบครัวไม่สนใจลูกไม่สนใจครอบครัว ก็เพื่อได้มาทุ่มเทกับงานการ ทำเพื่ออะไรก็เพื่อเงินนะ คิดว่าถ้ามีเงินเยอะๆครอบครัวจะได้สบายที่แรกก็จะทำเพื่อครอบครัวนะทุ่มเท งานการทุ่มเทเวลาพลังงานเพื่อ งานการ จุดหมายคือเพื่อให้ครอบครัวสุขสบายมีเงินมีทองใช้ในภายภาคหน้า แต่ทำไปทำมา กับ ทิ้งครอบครัว เอาเงินนะเป็นเป้าหมาย สำคัญนะ เสร็จแล้ว สุขภาพก็ย่ำแย่ครอบครัวก็ไม่มีความสุขนะ ไม่ใช่เฉพาะเงินทองนะ บางที ชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ย ก็ยอมทุ่มเทชีวิตเพื่อสิ่งนี้ บางทียอมทำชั่วนะก็เพื่อสิ่งนี้ อันนี้เรายอมทำชั่วเพื่อ เพื่อเงินเพื่อทองด้วย ตามหลักมันต้องตรงข้ามนะ สละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต สละชีวิตเพื่อรักษาธรรมะ แต่ทีนี้ตรงข้ามหมดเลยนะสละธรรมะเพื่อรักษาชีวิตหรือว่าสละธรรมะเพื่อ รักษาหรือเพิ่มพูนเงิน เราไม่ใช่สละชีวิตอย่างเดียวสละครอบครัวลูกเมีย สุขภาพก็เพื่อเงิน หรือบางที ถูกโจร นะ มาดักปล้นเอาเงิน หลายคน ยอมตายเนี่ย เพราะไม่ยอมให้เงินไม่ยอมให้ เพชรหรือว่าสร้อยทอง อันนี้ก็เรียกว่ายอมสละ ชีวิตเพื่อรักษา ทรัพย์เอาไว้ เวลาไฟไหม้เนี่ยตกใจนะตัวเองรอดตายแล้วแต่ว่านึกไปนึกได้ว่าเนี่ย เก็บเงินหรือว่า เก็บพวกเพชร พวกทอง ไว้ในบ้าน กลัวไฟทำลาย ยอมนะเข้าไปในกองไฟเข้าไปในบ้านที่กำลังถูกไฟ นะลุกไหม้ ยอมตายนะเพื่อเงิน อันนี้มันเป็นความ ความสับสนนะ ความเข้าใจผิด ไม่ไม่เข้าใจว่าอะไรคือหลักอะไรคือรองอะไรคือสิ่งสำคัญกว่า เพราะเนี่ยเราก็ต้อง มีสตินะกลับมาใคร่ครวญนะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันกลับหัวกลับหางหรือเปล่านะ ทิ้งครอบครัวสละ ไม่สนใจสุขภาพก็เพื่อเงินทอง หรือว่า ยอมรักษา ส้วมเอาไว้ ด้วยการตัดต้นไม้เนี่ย อันนี้มันเป็นตรรกะที่ คลาดเคลื่อนมากนะ เอาละเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ ทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สัพขาทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ต่อสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจวาตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสถีภาวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลาย แก่ท่านทุกเมื่อเทอญ